ถอยอีกลูกถอยอีก
ออกมาให้หมด
ถอยอีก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 ยับอีกยับไปใส่ไฟอีก ยับไปใส่ไฟ
วันนี้นะคะ
เปลี่ยนโหมดอารมณ์
สองบุคคล
Test
เฮ้ย วันนี้จะให้ออกมาเล่านิทาน มีใครจะอาสาไหมคะ
อีกเก้าอีกเก้า
อีกเก้า งั้นขอเป็น คนแรกเลยค่ะ เด็กชายนิติพลตาแก้ว
โอ้ยรอด ไม่น่าเชื่อ
จะมาเล่าในนิทานเรื่องอะไร
หรอ
น้ำผึ้งหยดเดียวครับผม
คนเดียว รอแต่ว่า
เข้าไป เล่าเลย
I'm sorry teacher.
เรื่องมีอยู่ว่า
ว่า แล้วก็ว่า